ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการสูดดมหมอกควันนี่จะเป็นยังไงบ้าง
ครับจากข้อมูลที่ได้รับทราบนะครับเรื่องของไฟไหม้ที่บริเวณบึงสีไฟเนี่ยก็จะเกิดควันเป็นจำนวนมาก แต่ว่าควันที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มักจะลอยไปตามลมแล้วแต่ว่าทิศทางลมจะไปทางไหน แล้วก็จะเป็นปัญหามากๆโดยเฉพาะในช่วงอากาศเย็นซึ่งมีความกดอากาศต่ำควันก็จะลอยต่ำแต่ในช่วงกลางวันช่วงเที่ยงช่วงอากาศร้อนๆควันก็จะลอยสูงก็จะไม่มีผลกระทบต่อประชาชนมากนักแต่ในช่วงบรรยากาศตอนเย็นๆเนี่ยก็ควันก็จะลอยเข้าไป ยังหมู่บ้านหรือยังในชุมชนได้ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือการสูดดมเข้าไปก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจ ถ้าจำนวนน้อยๆก็อาจจะไม่เป็นไรมาก แต่ถ้าจำนวนมากก็อาจจะทำให้การหายใจลำบาก การหายใจติดขัดและเกิดปัญหา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีปัญหาโรคทางเดินหายใจอยู่แล้ว เช่นคนเป็นโรคหอบหืดก็อาจจะมีปัญหาได้ฉะนั้นสิ่งที่อยากจะเรียนเตือนพี่น้องประชาชนนะครับก็คือ ต้องพยายามที่จะป้องกันไม่ให้ควันนั้นเข้าไปสู่ร่างกาย อาจจะใช้ หน้ากากอนามัยปิด ระหว่างที่มีควันลอยเข้าไปนะครับ ก็จะทำให้ช่วยป้องกันได้ส่วนหนึ่ง แต่ว่าวิธีที่ จำเป็นจะต้องดำเนินการให้ชัดเจนก็คือการที่จะดับไฟทั้งหมดให้ได้ครับ